แฟนฟิลิปปินส์ร่วมสดุดีสาวไทย หลังพ่าย ศูนย์ต่อสาม ศึก Asian Youth Games สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศ Bahrain สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight คลิปนี้เราจะพาพี่ๆเพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลทุกคนไปรับฟังเสียงจากอีกฝั่งหนึ่งของสนามครับ หลังเกมที่ทีมชาติฟิลิปปินส์ต้องแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปแบบสุดมัน ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึก Asian Youth Games สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศ Bahrain ซึ่งเกมนี้ทัพสาวไทยของเรายังโชว์ฟอร์มโหดไม่หยุด เก็บชัยชนะต่อเนื่องเป็นนัดที่ สอง ติดต่อกันได้แบบสวยงาม คะแนนการแข่งขัน เซตที่ หนึ่ง ไทย ยี่สิบห้า ฟิลิปปินส์ ยี่สิบเอ็ด เซตที่ สอง ไทย ยี่สิบห้า ฟิลิปปินส์ สิบแปด เซตที่ สาม ไทย ยี่สิบห้า ฟิลิปปินส์ สิบสี่ รวมผลไทยชนะ สามต่อศูนย์ เซต เรามาดูสถิติหลังเกมกันครับ ไทยทำสไปค์ชนะได้ สี่สิบแปด ครั้งจาก แปดสิบแปด ครั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บล็อกสำเร็จ สิบ ครั้งจาก ยี่สิบสาม ครั้ง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เสิร์ฟเอซ หก ลูกจาก เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ขณะที่ฟิลิปปินส์ทำสไปค์ได้ สามสิบ จาก เก้าสิบ ครั้ง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์และบล็อกสำเร็จเพียง ห้า ครั้งเท่านั้น เรียกได้ว่าเกมนี้สาวไทยเหนือกว่าทั้งเกมรุก เกมรับ และระบบทีมจริง ๆ ครับ หลังการแข่งขันจบลงก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลายคนถึงกับยอมรับตรงๆเลยว่า ระบบของไทยเหนือกว่า ก็เพราะแบบนั้นแหละ ถึงต้องส่งตัวเก่งของเรามาอยู่ตรงนี้ เพื่อจะได้เรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์แบบนั้นบ้าง เอาละครับ ทีมงานเราจะพาไปฟังกันว่า แฟนๆชาวฟิลิปปินส์เขาพูดถึงทีมสาวไทยของเราว่ายังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับ
เสียงแรกครับ มาจากแฟนตัวยงชื่อว่าแอนโทนิโอ โทเลนติโน เขาพูดได้ดีมากเลย บอกว่า พวกเขาก็เล่นเต็มที่แล้วนะ แต่ทีมของเรายังขาดวินัยในคอร์ต ทั้งเกมรับหน้าเน็ต การตั้งรับพื้น และพลังในจังหวะขึ้นตี ผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องใส่เรื่องโภชนาการกับจิตวิทยาเข้าไปในการฝึกซ้อม ถึงจะเป็นระดับเยาวชนก็เถอะ แล้วการพัฒนาควรโฟกัสทั้งตัวผู้เล่นและโค้ชด้วย ต้องยอมรับเลยว่าโค้ชเรายังขาดความรู้หลายอย่าง โอ้โห พูดได้ตรงใจจริงๆครับ คือแฟนบอลเขาไม่ได้ดราม่าเลยนะ แต่พูดแบบมีเหตุผลและเข้าใจเกม มองเห็นว่าระบบของไทยมันครบกว่า ทั้งร่างกาย จิตใจ และแท็กติก นี่แหละระบบที่หลายชาติอยากเรียนรู้ เสียงต่อมาจาก Scarlett for Shot เธอคอมเมนต์สั้นแต่ชัด บอกว่า แอนโทนิโอ จริงเลย ดูทีมเกาหลีกับทีมไทยสิ หุ่นเขาฟิตมาก ไม่มีใครอ้วนเลย โอ้โห อันนี้คือพูดโดน เธอหมายถึงนักตบไทยกับเกาหลี มีวินัยเรื่องอาหารและฟิตเนสสูง ซึ่งมันสะท้อนถึงระบบการเทรนที่เข้มข้นจริงๆ และปิดท้ายด้วยมาร์ทบาโกที่มาเสริมสั้นๆว่า เห็นด้วยเลย สามเสียงนี้สรุปให้หมดเลยครับว่า แฟนฟิลิปปินส์เองก็รู้และยอมรับในความต่างของระบบไทย ไม่ใช่เพราะไทยโชคดี หรือมีพรสวรรค์อย่างเดียว แต่เพราะไทยมีระบบการฝึกซ้อมและวินัยที่สร้างขึ้นจากรุ่นสู่รุ่น
เสียงต่อมาครับจากคุณบินอยกาเซีย คอมเมนต์สั้นแต่เจ็บแรงมาก เขาบอกว่า พวกไทยรู้ดีเลยว่าใครรับบอลแรกอ่อน โอ้โห บอกเลยว่าโดนใจสายแท็กติก เพราะนี่แหละคือจุดแข็งของทีมไทย การอ่านเกมขาด รู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามจุดไหนเปราะ ไทยจะเสิร์ฟกดเข้าเป้า เจาะซ้ำจนแนวรับแตกกระจาย แสดงให้เห็นถึงระบบสเกลและการเตรียมทีมที่ละเอียดสุดๆ ไม่ใช่แค่พละกำลัง แต่คือสมองของเกมเลยครับ อีกหนึ่งคอมเมนต์จากคุณปาเบบี้หลุย น้ำเสียงเขาไม่บ่นไม่โวยวาย แต่พูดด้วยใจนักกีฬาเลยว่า ไม่เป็นไรหรอก แค่ต้องเตรียมตัวให้ดีไว้ ถ้าเข้ารอบรองได้แล้วเจอไทยอีกครั้ง นี่คือทัศนคติที่น่ารักมากของแฟนบอลฟิลิปปินส์ครับ ถึงจะแพ้แต่ก็ยังมองข้างหน้า พร้อมพัฒนา พร้อมสู้ใหม่ มันคือสปิริตของวงการวอลเลย์บอลเอเชียแท้ๆ ที่แข่งกันเต็มที่ แต่ยังรักษาความเคารพกันเสมอ พูดได้เลยว่าหลังเกมนี้แฟนฟิลิปปินส์ไม่ได้โกรธหรือเสียใจ แต่กลับชื่นชมและเรียนรู้จากความเหนือชั้นของทีมไทย เพราะพวกเขาเองก็อยากให้ทีมชาติของตัวเองแข็งแกร่งแบบไทยให้ได้สักวันหนึ่ง
เสียงถัดมาจากคุณโบรครูซครับ คนนี้ไม่ใช่แค่ดูเล่น ๆ แต่ดูเหมือนเข้าใจแท็กติกเกมลึกเลยทีเดียว เขาบอกว่า พูดตามตรง จุดอ่อนเราอยู่ที่การรับบอลแรกกับเกมกลาง ไม่ใช่เรื่องการตบ ทุกคนต้องพัฒนา โดยเฉพาะแคนดาดาลิเบโรโอเค เซตเตอร์ก็ดี แค่ต้องฝึกเรื่องการทำเกมเพิ่มอีกหน่อย ฟังดูแล้วต้องยอมรับเลยครับว่า เขามองเกมได้ตรงมาก เพราะจริง ๆ แล้วทีมไทยไม่ได้ชนะเพราะพลังตบแรงอย่างเดียว แต่ชนะเพราะอ่านเกมขาด รู้จุดอ่อนตรงกลาง แถมเสริมเจาะรับแรกได้ต่อเนื่อง จนเกมรุกฟิลิปปินส์ขึ้นไม่ได้ พูดง่ายๆ คือ ไทยเล่นเป็นระบบ ฟิลิปปินส์ยังเล่นตามจังหวะ และแฟนบอลเขาเองก็เห็นความต่างตรงนี้อย่างชัดเจน เสียงต่อมานี่จัดว่าพูดแรงแต่จริงใจครับ จากคุณจอห์นราฟซาวซิงอาวิล่า เจ้าตัวบอกแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า นักกีฬาบางคนในทีม Alas Philippines ควรดูแลสภาพร่างกายให้ดีกว่านี้ ลดน้ำหนักนิดนึง เพิ่มความฟิตอีกหน่อย เพราะตอนนี้ยังดูไม่คล่องตัวพอสำหรับระดับเกมเอเชีย พูดกันตรงๆนะครับ ความเห็นนี้มันสะท้อนสิ่งที่แฟนบอลหลายคนรู้สึกคือ ไม่ได้ดูถูกนักกีฬา แต่เห็นช่องว่างเรื่องสมรรถภาพที่ไทยกับเกาหลีทำได้ดีกว่า ทั้งรูปร่างการเคลื่อนไหว และความทนทานในเกมยาวๆ เรียกได้ว่าแม้จะแพ้ แต่แฟนฟิลิปปินส์เขาก็กล้าวิจารณ์ตัวเองอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้ทีมพัฒนาขึ้นในอนาคต มาฟังอีกชุดครับ รอบนี้เสียงเริ่มแรงขึ้นนิดนึง เริ่มจากแฟนชื่อไมล์สโมราเรส ใช่ครับ ชื่อเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ แต่คอมเมนต์นี้พูดตรงมากว่าตัว โอ เอช กับ โอ พี ของเรามันเตี้ยไปหน่อย แล้วก็กระโดดยังไม่สูงมาก แถมเคลื่อนไหวช้า ทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่านเกมบล็อกได้ง่าย ตีลงยาก แล้วยังพลาดเองอีกเยอะอาจต่างหาก พูดได้เลยว่าเขาเห็นปัญหาแบบที่โค้ชหลายคนก็คงคิดตรงกัน ไทยกับเกาหลีเล่นบอลเร็ว เพราะมีทั้งสปีดและการอ่านจังหวะดี แต่ของฟิลิปปินส์ตอนนี้ยังดูหนืดในบอลสองกับการกระโดดบุก เลยโดนบล็อกไทยปิดทางได้เกือบทุกเซต ต่อมาครับ มีคุณโบรดองเข้ามาตอบบอกว่า จริง ๆ แล้วควรส่งทีมรวมระดับมัธยมปลายมาเล่นนะ เพราะมีฮิตเตอร์เก่งๆ จากทีมอื่นใน ยู เอ เอ พี อย่างคอนซาโวและก็มาตินจากอดัมสันนั่นแหละ ตบหนักมากถึงขั้นเคยชนะ เอ็น ยู ด้วยซ้ำ อันนี้พูดจริงครับ ฟิลิปปินส์มีเยาวชนเก่งกระจายอยู่หลายสโมสร แต่ระบบการคัดทีมชาติยังไม่รวมศูนย์เท่าไทย เลยยังไม่เห็นภาพรวมที่กลมกล่อม แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะคุณคริสเตียน เรสกวาโดเข้ามาตอบกลับแรงเลยว่า อย่าพยายามยัดนักกีฬาจากโรงเรียนเธอเลย โรงเรียนเธอก็ไม่ได้ช่วยเรื่องงบ แล้วพอให้คนของ เอ็น ยู มาช่วยซ้อม ก็จะบ่นว่าถูกดึงตัวอีก บรรยากาศเริ่มเดือดครับ แต่โบรดองก็ยังไม่ถอย ตอบกลับทันทีว่า ผมแค่พูดว่าควรเป็นทีมรวมทุกโรงเรียน จะได้แข็งแรงขึ้น ของพวกเธอมัธยมอ่อนเองแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนครับ คริสเตียนก็สวนกลับไปอีกชุดใหญ่ อ่อนตรงไหน ให้โรงเรียนของคุณไปเป็นแชมป์ ยู เอ เอ พี ก่อนแล้วค่อยมาพูด โรงเรียนเรามีนักกีฬาติดทีมชาติ แถมมีเล่นต่างประเทศด้วยนะ แถมทิ้งท้ายแสบๆอีกเม้นว่า พวกนายในอาลัสยังนั่งสำรองอยู่เลย อย่ามาทำเป็นพูดเยอะ จะเห็นว่าคอมเมนต์แฟนบอลฟิลิปปินส์ชุดนี้ สะท้อนทั้งความหลงใหลในทีม และความจริงจังในเกม แม้จะมีแซะกันบ้าง แต่ทุกคนพูดออกมาจากใจคนรักวอลเลย์จริง ๆ และสิ่งที่เห็นชัดคือ ทุกคนรู้ดีว่าทีมไทยตอนนี้เป็นมาตรฐานของเอเชีย จนทำให้แฟนฟิลิปปินส์เองยังเอามาเปรียบเทียบกับทีมตัวเองอยู่ตลอด อีกเสียงหนึ่งครับจากคุณอิมานูเอล บินิไกเขาพูดได้อย่างแฟร์มากบอกว่า นั่นแหละสไตล์ของพวกไทย เขาไม่ได้ล้อเราแค่ระบบของเขามันเหนือกว่า ก็เพราะแบบนั้นแหละถึงต้องส่งทีมอาลาสมา เพื่อจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์แบบนี้ โอ้โหคำพูดนี้คือเคารพสุดๆเลยครับ นี่แหละคือจิตวิญญาณของแฟนกีฬาที่แท้จริง รู้ว่าไทยเก่งกว่า แต่ก็ยอมรับด้วยหัวใจ และมองว่านี่คือโอกาสให้ทีมตัวเองได้พัฒนา ต่อมาครับคุณอีมาซีเออาร์ก็เข้ามาเสริมอีกเสียง เกมที่ทำให้ไทยลุ้นหนักสุดก็คือตอนที่เรามีเบเลนโซโลมอน อลินสุก คานิโนอยู่ใน line-up เสียดายที่ชุดนั้นไม่ได้อยู่ต่อ ถ้าเลือกผู้เล่นอีกสักนิด อาจมีตัวสำรองไว้สู้ได้ แต่ไม่เป็นไรอาลัสสู้ใหม่ได้ในรอบ quarter final ไปต่อเลย
ฟังแล้วอบอุ่นเลยครับ เพราะแม้จะแพ้แต่เขายังเชียร์ทีมตัวเองเต็มที่และพูดด้วยความหวัง นี่คือแฟนบอลที่ไม่ท้อที่พร้อมให้กำลังใจทีมชาติของตัวเองเสมอ ถัดมาเป็นคอมเมนต์จากแฟนชื่อ อาคาลังตุ อ่านยากหน่อยนะฮะ <laughs> เนื้อหาดีมาก เขาวิเคราะห์อย่างละเอียดเลยว่า ฟิลิปปินส์ยังปรับตัวยาก เพราะเจอทีมที่สูงกว่าทำให้ระบบพังง่าย โค้ชเองก็ยังอยู่ในช่วงเรียนรู้เกมระดับนานาชาติ ส่วนไทยเนี่ยมีประสบการณ์เยอะมากแล้ว เพราะสตาฟโค้ชผ่านเวทีระดับโลกมาไม่รู้กี่ครั้ง แต่ไม่เป็นไร นี่คือประสบการณ์สำคัญที่จะช่วยให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต โอ้โห พูดได้ตรงและลึกมากครับ คือไม่ใช่แค่ชมไทย แต่เข้าใจภาพรวมของระบบการพัฒนาทีมระดับชาติจริง ๆ และปิดท้ายด้วยวอลเตอร์บูติก คอมเมนต์สั้นแต่ได้ใจความสุดๆว่า
ช่วงเตรียมทีมสั้นเกินไป เลยรับบอลไม่ดีและบุกไม่ค่อยออก เรียกได้ว่าชี้ปัญหาตรงจุด เพราะทีมไทยมีระบบซ้อมต่อเนื่องหลายเดือน ส่วนฟิลิปปินส์เพิ่งรวมทีมก่อนแข่งไม่นาน มันจึงสะท้อนในสนามแบบชัดเจนเลยครับ
และนี่แหละครับคุณผู้ชม เสียงจากแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ที่แม้จะแพ้ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความเคารพและการยอมรับในฝีมือของสาวไทย พวกเขาไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ แต่พูดด้วยหัวใจของคนที่รักกีฬาและอยากพัฒนาจริง ๆ ทีมไทยของเราในวันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากวินัย ความมุ่งมั่น และระบบการฝึกซ้อมที่ต่อเนื่องยาวนานเป็น สิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแท็กติก บอลแรก บล็อก การอ่านเกม หรือสภาพร่างกาย ทุกอย่างมันถูกขัดเกลาให้กลายเป็นเครื่องจักรแห่งความมั่นใจที่ชื่อว่าทีมชาติไทย และที่สำคัญที่สุด เราชนะในสนามก็จริง แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือเราชนะใจแฟนบอลจากอีกประเทศ นั่นแหละ คือพลังของกีฬาที่แท้จริงครับสำหรับวันนี้สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight ขอฝากไว้ว่า ชัยชนะไม่ใช่แค่เรื่องของสกอร์ครับ แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งภูมิภาค และสาวไทยของเราก็ทำได้อีกครั้งครับ ฝากคุณผู้ชม พี่ๆน้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการวอลเลย์ไทยและเอเชีย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ทีมงานของเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ